อยหลังได้นะครับ ดีดสวิตช์นี้นะครับ แล้วเร่ง จะถอยหลังนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาประกอบเครื่องบิน Sportster กันนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Sportster นะครับ ขนาด 1 เมตรนะครับผมวิทยุเป็น FlySky i6X นะครับ แล้วก็จะติดตั้ง gyro ด้วยนะครับ ตัว A3 Pro นะครับผม speed ของ Hobby Wing นะครับ 40 แอมป์ V2 นะครับ มอเตอร์ 2212 นะครับผม แล้วก็ servo โลหะ 4 ตัวนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับก็ทำการนะครับ กรีดชุดหางนะครับผมเป็นร่องนะครับ แล้วก็ ติดตั้งตัวหางเข้าไปนะครับ ใส่ล้อลงชุดไฟนะครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมตัวลำนี้เป็นของค่ายมิตรนิยมนะครับ ตัวงานข้างในเป็นงานไม้ laser cut นะครับผมนี่นะครับ ช่องต่างๆนะครับ สวยงามนะครับผม นี่ ละเอียดนะครับผม งานละเอียดแท่นไม้ก็นี่นะครับ เสริมมานะครับผมเป็นไม้อัด สำหรับงาน RC ไม้อัดเนื้อแน่นนะครับผม ก็จะมีความเหนียวของเนื้อไม้มากกว่าไม้อัดธรรมดานะครับ สามารถไขเกลียวปล่อยเข้าออกได้หลายครั้งโดยที่เนื้อไม้ไม่ยุ่ยนะครับผมก็จะเหมาะกับการติดตั้งแท่นมอเตอร์นะครับ โอเคครับ เริ่มประกอบกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการจะติดตั้ง servo ที่ปีกนะครับผม เพราะกะระยะนะครับผมแล้วก็ตั้ง arm servo ตั้ง center ให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น จุดที่ติดตั้งล้อนะครับผม ตัวนี้ตัวงานนะครับก็งาน laser cut มาให้เรียบร้อยนะครับ งานเรียบร้อยดีมากเลยครับผมติดตั้งไม่ยาก มีรูเจาะมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสองข้างนี่นะครับ แล้วก็ช่อง servo นะครับก็เจาะมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นงานค่ายนะครับผมงานดีมากครับ ครับผมนี่ครับ ทางตัวล็อกล้อนะครับ ก็ติดตั้งอย่างนี้นะครับเขาจะให้เกลียวปล่อยมานะครับ4ตัวนะครับผม ก็ยึดนะครับที่รูตรงนี้นะครับ จะมีเข็มขัดเห็นไหมครับ ใช้เข็มขัดนะครับล็อก แล้วก็ขันเกลียวปล่อยยึดล้อไปนะครับ ทั้งสองข้างเลย ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งนะครับ ตัวแผนหางดิ่งแผนหางระดับนะครับผม elevator rudder นะครับ นี่ครับ servo ลงเรียบร้อยนะครับผม ติดตั้งมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัว aileron นะครับผม นี่ครับ ที่เหลือก็เสร็จแล้วนะครับ ก็แค่ จับมาประกอบให้เป็นตัวลำครับผมครับผมตอนนี้ก็มาสู่ขั้นตอนก่อนจะเสร็จแล้วนะครับ ก็คือสำหรับลำนี้นะครับ เจ้าของให้ติดตั้ง gyro ด้วยนะครับผมนี่ก็เบิก gyro กล่องใหม่มาใส่นะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะยากหน่อยนะครับ ก็คือการเซตติดตั้งให้เหมาะกับตัวลำนะครับ จุดที่วางเซตทิศทางการวางกล่องเซตทิศทางการกันของกล่อง gyro เซต flight mode นะครับผมแล้วก็เซต calibrate level นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งลงไปที่ตัวลำนะครับผมทดสอบใช้งานปกติ ก็สามารถเซตได้เลยนะครับ ประกอบตัวลำสมบูรณ์ได้เลย ไปลุยครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Sportster นะครับลำนี้นะครับปีก 1 เมตรนะครับ ตามที่เจ้าของสั่งนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ การควบคุมทุกอย่างไจโรเสร็จเรียบร้อยหมดนะครับผม สวิตช์นี้นะครับสวิตช์คุมไจโรนะครับผมนี่นะครับตัวนี้เป็น Trainer Mode ดีดลงมาตรงกลางเป็น Auto Level นะครับก็สามารถที่จะตีลังกาควงสว่านได้แล้วมีไจโรคอยช่วยนะครับผมนะครับทำงานประสานนะครับสำหรับสวิตช์ตรงกลางนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับไม่มีไจโรเลยนะครับผมบินด้วยมือตัวเองล้วนๆนะครับก็เวลาเราบินนะครับ เวลาเรารู้สึกว่าเราเริ่มคล่องแล้วก็ดีดสวิตช์ลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะซ้อมบินด้วยมือตัวเองแบบไม่มีไจโรนะครับผม นี่นะครับ แล้วตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ตัดคันเร่งนะครับ นี่อันนี้ โอเค ตัวนี่พอดีดสวิตช์นี้นะครับจะเร่งไม่ออกนะครับ ตัวนี้นะครับผมเซตเอาไว้ให้เป็นพิเศษนะครับผมก็คือเวลาลงจอดเนี่ยสามารถมีเบรกได้ด้วยนะครับ ก็คือถอยหลังได้นะครับ ดีดสวิตช์นี้นะครับ แล้วเร่ง จะถอยหลังนะครับ ดีดสวิตช์นี้ขึ้นจะเดินหน้า อย่างเงี้ยถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลังประมาณนี้นะครับผมถ้าตัดคันเร่งก็จะไม่ทำงานทั้งเดินหน้าและถอยหลัง โอเคครับประมาณนี้ครับผมเพราะว่า speed ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ ผมก็เลยเซตเอาไปให้เป็นลูกเล่นนะครับผมบางทีเราลงมาจอดปุ๊บรันเวย์สั้นๆนะครับดีดสวิตช์สมมุติลงมาจอดปุ๊บรันเวย์สั้นๆดีดสวิตช์ปุ๊บเร่งมันจะถอยหลังก็คือเป็นเบรกไปในตัวนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ สวยงามมากครับผมลายเอ็ดนะครับ540ขอบคุณครับมาเล่น RC ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ